มันนี่ความมองเวอร์เวอร์เดี๋ยวรับไปในท่านเป็นโหสันกันรอบเนี่ยพี่เผลอกันได้ล่ะ ก็เอามองเวอร์เวอร์
นี่กันหลังจากนี้ก็เป็น
ขอบคุณสำหรับจดหมายด้วยนะ
หลังจากใช้
เออเอามาให้มันชัดเจนสิได้ไหมเนาะ
สอดแจ้งครับ
โอ้ยรับสามเสียที่เสียกูก็เป็นมาความหมาย นี่จะเออ ซุ่มข้างใต้บาแห้งของมึงขุนมัน
เขาจะว่าอะไรก็ช่างเขาสียะเท้า
น้องบอกครูครับ
อยากฟังรอแกพี่เผลอ
นั่นคนจ้างไม่ได้มายุ่งมีแต่คนยุ่งนี่ไม่ได้จ้าง ตอนหน้าตอนหลังเบรกหน้าเบรกหลังอยู่นี่เลย ดูหน่อยว่าเขาทำอะไรอ่ะ ศึกษาบ้าง ไม่ใช่เอาแต่สั่งต่อไปนี้หุบปากเลยนะอีฟา
มึงเห็นบอกเขาว่าไง
เอ็น
กูพูดมานั่งยังไงพ่อตายแล้วดิ มานั่ง
อีสัตว์
มึงเก่งน้อยน้องหญิงพลังบุญเลย
มาค่ะ หนูเหนื่อยมากเลยค่ะ
อะไรลูก
ขอเพลงสร้าง
ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ
ฟังเพลงนี้เลยลูก
เพลงไหนคะ
มึงสู่มาเบิดสุยัง อย่าคิดว่ามึงอ้างว้างบ่มีภัย ยังในนอน มึงก็มีกูคอยเป็น กำลังใจ
เสียงนั่งเหมือนนะ
อยากให้ไว้ สู้ได้ หมด
ขอบคุณพี่ตุ๊กตาแสงทองมากเลย ไม่ใช่แสงทองเหรอ ไปเอาตังก่อน กูปูมาคืน
ครับ
แม่แม่แม่จากบ้านน้องเก้าหมดหมดเลยเหรอคะ อันพยาบาลพยาบาล
คือให้เรานอนนั่นแหละ
แจกหมดเพราะว่ากับทุกกับตีแม่
รุ่นนี้ว่าไม่ถูกรุ่น
ดีมากเลยออกทีไรได้แต่เงินเบื่อมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่น้องครับส่งมาโน้ตกัน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
น่าจะบัตรร้อยยี่สิบหรือร้อยสี่สิบ
กองดูอะไร
หน้าแม่ค้าที่ได้มาแดงที่ด่างนิ่งแท้
ขอบคุณค่ะมึงก็ต่างกันดอกกับเราเลย
อย่าทวงกัน
ขอบคุณค่ะ
น้องบัวสวยมาก
ยืนดูทำไมปวดมาสิมะยม
ทำทำเล็ก
มาขาย
ทำเล็กทำเล็ก
มาขาย
ใครให้รางวัลมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ งวดจะมาก็อย่าลืมติดเก้าก็แล้วกันซื้อตัวไหนก็ช่าง
งานบุญบั้งไฟครับ
สี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้แต่
แต่พ่อค้าผ้าหันไปน้อยเนาะ
พี่
จ๋าจ๋า
ขอเร็วๆหน่อยอยากเต้นนะคะ
เร็วๆก็มี
เอาเลยค่ะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลยยะเมลอนเมลอนเมลอนเลยยะ
อีปอบเว้ยว่ามันต้มเรื่องโฟนอร่อย ใส่แกรับเลยเป็นลูกหยอกกันเฉยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลายจะฝ่าแม่รอนแท่นแต่ลูก
ฉีดยาแล้ว
อย่าว่าสันว่าสีแบบสียาเบาหวานให้อาย
เป็นเบาหวานแต่ว่าสีว่าจะเงี้ยพูด
เอามันหัวก็ขึ้นมันหันดี
อสมอมาสัมปบูเหมือน
ฉีดใช้ใช้ล่ะ
ไม่ใช่
ใช้มืออย่างมันคือสอนทะลุบอกรักเถอะ นี่ใช้มือเป็นก้ามเป็นก้ามอยู่
กลับมากลับมาแล้วก็
ที่หลามันคือบอกมือจับ
ขี้เดียด
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วเข้าหัวใจให้ด้วยนะครับ
คุณหมอที่อนามัยก่อนเขาจะฉีดยาเขาจะเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ
แอลกอฮอล์นั่นสิ
ใช่ค่ะ
ส่งของขวัญให้ได้นะ
รักษาความสะอาดไม่ได้เป็นแพทย์เป็นหมออะไรติดเชื้อมากถึงยากเขาอีกนะ
นี่นี่ก็บ่มี เอาน้ำไฟก็ได้
ไปไหนอ่ะ แอลกอฮอล์สูตรไหนอ่ะ
สูตรเข้มข้น
แล้วทำไมไม่ใช้สำลี
ใช้สำลีนะ
เอาสำลีจุ่มขึ้นเช็ดค่ะ
นี่ไงจะมีสำลีบ่
มีปัญหา
กูก็เป็นบาดเป็นแผลจะเชีย
เอาฝากไปเลย อีพอ
เอาเป็นยังไง
อ่ะกูว่าแล้วมันมูลมันขึ้นเป็นประสาทสูตรกันนะ หันกลับไปทางไหนเขาอะไรยังไงคน
ไม่ได้ขั้น
ยังไงพี่น้องมากก็ไก่เราเนี่ยคน
โอ้ยสำลียี่ห้อแพงยางดี
พอดีก็เป็นรอบเดียว เอาไปใส่รอบต่อไป
ฟ้าไม่ให้เอาเถอะ
เหี่ยว
บอกว่าหีมันบอกคุ้ม
เออเออสมนาคุณหลวง
สวัสดี
เออเออดังนะมูนั่นน่ะ
อืม
โอ้ยเอาเอาไป เอาผิดแล้ว
ทั้งอ่านหนังสือทั้งหัว
อาชีชีชี อ่าเป็นไงกับปีกระเป๋าไป
เออ
รู้
ไปหา
ก่อนจะเต้ยประกาศให้ย่าก่อน
ที่หาเรื่องสูงประกาศด้วย
เจ็ด เย็บเป็ดเย็บไก่
อ่านดี
เจ็ดกอไก่ทอทงห้าเก้าหนึ่งแปดเจ็ดกอไก่ทอทงห้าเก้าหนึ่งแปดจอดรถ ดู
ดูอะไร
อะไรอ่ะ จอดรถขาย
รถจอดขวาง
ขวาง
สระอานั่นนี่
เออเมื่อกันไอ้ที่ไหนจะเป็นยังไง
รถเสียหมอน
เสียหมอนเสียหมอน
รถเสียหมอนขยับด้วย
รถ
ก็งง น่าจะเป็นจอดรถตันรถเสียหมอน
เออ
เพราะว่าเสียหมอนจะกลับไปเปิดเพลงรอเมียที่เผือฟัง ไปขยับรถด้วยนะเจ็ดกอไก่ทอทงห้าเก้าหนึ่งแปดเสียหมอนจะไปเปิดเพลงรอเมืองพี่เผือฟัง
ไปนะเสียหมอนไปถอนหมอย
ที่มาผู้หญิง ถอนมากับมุดเหมือนเลย
อาจารย์เจ้า เอาสุดแล้วว่าแอบต้องคนคนกินเราละค่ะ
เข้าหัวใจด้วยนะครับ ส่งของขวัญได้นะครับ
เอามาดูนี่นะการทอดของหมอลำฝ่ายชายกับหมอลำฝ่ายหญิง หมอลำฝ่ายชายจบจากราชภัฏอุดรธานี หมอลำฝ่ายหญิงจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ลูกตังหมอสแตนเลสหมอลำเบนเสน่ห์หลายอันนี้ทางหากินพี่น้อง เอ๊ะ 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 คนมาเจ้าที่นะใครกูมา ออกมาเจ้าที่นะใคร เสียงอะไร
ปล่อยพลังบุญ
เนี่ยนี่เราเป็นตามีแห้งอยู่
บุญหีมาแล้วมันได้ถือซี่
เอาออกเอาออกนะเอาออกเอาออก
ถามลูกพ่อไปหาที่ไหน
อา
ตายเหรอ
อา
ก็ได้ล้มลงไปในรู
ใส่นอกมาลูกเขาอ่ะ
อา
เก็บใส่ละ
มีแห้ง โอ้ยบุญหีแน่
ขอเข้าหัวใจให้ด้วยนะครับ
เอ็ดโชลมโชตาจะกระจายหน่อยว่าจัน
ผู้ใดละใจหน่อย
ผู้ใดออก
เอ๊ะ
ไอ้ยูมึงใจหน่อยกูไปถามเบอร์ค่าโตมาเศร้าคำตอบก็น่าฟังมา
มาจากไหน
ติดโล
แม่แล้วเบิ่งว่างหนาเก้าเดือน
เมียมันถึงงานที่แปดเดือน
แล้วมึงซื้อเรียกหลายเนาะ
เดี๋ยวสู้ว่าเป็นปอบ
ซื้อยายังไงมาล่ะ
เอายาเจ้าให้เราตัว
ยานี่โอ้พิซลิงพิซลิง
ยายังนี่
ไม่อันนี้มันยาค่อยแข็งตัว
นะ เหลือจะน้อยก็ฉีดในผัวเมียกัน
อ๋อรุ่นนี้ไม่ต้องฉีดชนิดนี้
กินน้ำสนาม
ฉีดยาตายเลย
เอาเถอะตอนหลังแม่กำลังมัว
เอามาไม่พี่เผลอไป
เลยเลยเลย